คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
สดุดี 119 ข้อ 66 ขอทรงสอนวิจารณญาณและความรู้แก่ข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เชื่อถือพระบัญญัติของพระองค์ เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 11 ถึง 13 และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปฏิบัติและการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า บรรลุถึงความเป็นผู้ใหญ่ คือโตเต็มถึงขนาดความบริบูรณ์ของพระคริสต์ ลูกาบทที่ 4 ข้อ 16 และพระองค์เสด็จเข้ามาถึงเมืองนาซาเรต ที่ซึ่งพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้น พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาในวันสะบาโตเช่นเคย และทรงยืนขึ้นเพื่อจะอ่านพระธรรม มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 18 เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้ เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเรียนรู้ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพันธกิจพระคำกับพระวิญญาณในคริสตจักรนะคะ พระคำกับพระวิญญาณในคริสตจักรนั่นเอง ในพระวจนะคำของพระเจ้าสดุดี 119 ข้อที่ 66 ขอทรงวิจารณญาณแล้วก็ความรู้แก่ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์เชื่อถือพระบัญญัติของพระองค์สิ่งที่คนมากมายที่เป็นลูกของพระเจ้าเราไม่เข้าใจ เราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับที่พระเจ้าสอนเรานะคะ พระเจ้าต้องการที่จะให้เราได้รับการอวยพรได้รับการปลดปล่อย ถ้าเราได้เข้าใจในแผนการแผนงานของพระเจ้า พระคำก็มีเพื่อที่จะทำให้เราเข้าสู่พระพร พระวิญญาณก็ทำให้เรามีการเคลื่อนไหวของพระเจ้า มีพลังมีฤทธิ์เดชและมีของประทานมากมายที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะไปต่อได้ วันนั้นคนมากมายที่เขาถูกผูกมัดแล้วก็ทำลายงานที่เขาทำโดยไม่รู้ตัว ในมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 29 ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
พระเยซูตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า
ความผิดพลาดอย่างหนึ่งที่คริสเตียนหลายคนไม่ให้ความสำคัญ ก็คือเราจำเป็นจะต้องหลีกห่างสิ่งเหล่านั้นก็คือหลายคนไม่ได้ให้ความสำคัญในการฟังพระคำแล้วก็สามัคคีธรรมกับคริสตจักร อันนี้เราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะคะว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราพิจารณาดูว่าสิ่งที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมพระเจ้าไม่ได้เอาสิ่งต่างๆมาเพื่อที่จะทำลายลูกของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับการเข้าประชุมในคริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ และทำให้เป็นนิสัย และไปให้ตรงเวลา นะเมื่อมีนัดกับคนอื่นเรายังไปตรงเวลาใช่ไหมคะ แสดงว่าเราให้ความสำคัญ อย่าไปสายเหมือนที่หลายคนพยายามที่จะไปทำงานของตัวเองเราก็ยังไปตรงเวลาหรือไปก่อนเวลาด้วยซ้ำเรากำลังทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นไม่ใช่กฎประหารให้ตายแต่เป็นเรื่องที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะอวยพรคนที่ทำแบบนี้ต่อพระเจ้าให้เราทุ่มเทจ่ายราคาในการที่เราจะไปโบสถ์เพราะฉะนั้นในยุคสุดท้ายมารซาตานจะขัดขวางคนไม่ให้ไปโบสถ์ ส่งโรคระบาดส่งภัยพิบัติส่งสารพัดเข้ามา เราต่อสู้ที่เราจะรับใช้เราต่อสู้เพื่อที่เราจะไปต่อเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าสำคัญพระเจ้ายิ่งใหญ่ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้า เราจะต้องทำส่วนของเรา พระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์แน่ๆเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆในช่วงเวลานมัสการที่คริสตจักรถูกออกแบบมาเพื่อที่เราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณความสบายการเสริมสร้างฝ่ายวิญญาณการเสริมสร้างในจิตวิญญาณของเราจะทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็เติบโตเราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้น การเข้าร่วมฟังพระคำแล้วก็การนมัสการหลายคนไปนมัสการแต่ไม่ฟังพระคำอันนี้ก็เราก็ยังทำไม่ครบก็ขอพระเจ้าช่วยเราพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราครบบริบูรณ์ ให้พระพรครบบริบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นพันธกิจของพระคำแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์มีพร้อมสำหรับเราทุกคนในคริสตจักรที่เราอยู่ที่เราไปนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์นำความรู้นำความเข้าใจแล้วก็การตัดสินใจที่ดีมาให้กับผู้คนมากมายผ่านคริสตจักรของพระเจ้า ถ้าหากเราไม่ได้เข้าใจเรากำลังถูกผูกมัดด้วยเรากำลังทำลายงานของเราลงโดยที่เราไม่รู้ตัวเราผิดแล้วนะคะในมัทธิวบทที่22ข้อ29ก็บอกท่านทั้งหลายผิดแล้วเพราะท่านไม่รู้พระคำ หรือฤทธิเดชของพระเจ้าเพราะฉะนั้นในยุคสุดท้ายเราก็จะได้ยินนะว่า คนมากมายจะถูกล่อลวงให้หลงผิด เพราะฉะนั้นการที่เราติดสนิทกับพระเจ้าอยู่กับพระคำอยู่กับการที่เราเชื่อฟังทำตามที่พระเจ้าบอกให้เราใส่ใจสนใจพระนิเวศของพระเจ้าสนใจในการนมัสการพระเจ้าจะมีการปกป้องพิเศษ เพราะฉะนั้นฉันคิดถึงพระคำพระเจ้าที่บอกว่าพลังแห่งความตายหาได้ชัยชนะคริสตจักรไม่ เราเข้าคริสตจักรเรามีชัยชนะเหนือความตาย ทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายภาพและคำสาปใดๆฉันก็จะพูดตามที่พระวิญญาณให้พูดนะคะแม้ว่าพี่น้องจะชอบฟังหรือไม่ชอบฟังอันนั้นก็ให้ท่านไปพิจารณาเองเพราะว่าความจริงก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ตายใครๆก็ชอบความจริงนะคะถ้าหากเรามีเหตุผลอื่นมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบเรากำลังทำลายตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะรับรอง เพราะนั้นสิ่งที่พระให้เกียรติเป็นการปฏิบัติว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า เราเป็นของพระเจ้า เราเป็นชุมชนของพระเจ้าชนชาติของพระเจ้า เพราะฉะนั้นมารซาตานมีการขัดขวางมาก ในยุคสุดท้ายมันจะมีเหตุการณ์ที่ขัดขวางไม่ให้คนมานมัสการพระเจ้าโดยการที่หางานให้เยอะๆ แล้วก็ขัดขวางการนมัสการทั้งโรคระบาดทั้งสารพัด แต่พระเจ้าบอกให้เราที่จะพิจารณาว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหน เราจะฟังพระเจ้าหรือจะฟังบรรยากาศเหล่านั้นฉันก็ต่อสู้ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ ก็ต่อสู้เพื่อที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เราต้องหาช่องทางในการที่จะเข้าร่วมนมัสการพระเจ้า ถ้าใครมาไม่ได้จริงๆ ก็เข้าทางอินเทอร์เน็ต เข้าในกลุ่มไลน์ให้ได้ แล้วก็พยายามที่จะเข้ามาในคริสตจักรให้ได้ด้วย อันนั้นการที่เราเข้าทางอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเรารู้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างมันขัดขวาง แต่เราก็ยังไม่ท้อไม่ถอย เราก็ยังเข้ามาได้อันนั้นเป็นท่าทีที่ถูกต้องด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาในกลุ่มในอินเทอร์เน็ตนะ ก็เชื่อว่าคนที่รักพระเจ้าก็จะทำมากกว่านั้น เพื่อเราจะสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน คริสตจักรเป็นรากฐาน เป็นเสาหลักแห่งความจริง เป็นสิ่งซึ่งเราจะได้รับการสอนจากพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าจะผ่านของประทานที่พระเจ้าเตรียมธรรมิกชน ก็คือในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 11 ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์
นั่นคือของประทานที่จะเตรียมชีวิตของเรา แต่ไม่งั้นนะคะเราก็จะกลายเป็นคนที่แข็งกระด้าง ไม่ฟังใคร เย่อหยิ่ง ไม่ยอมอยู่ใต้การเจิม ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้ง มันทำให้เรามีสิทธิ์จะยิงได้ คนอื่นสอนเราไม่ได้ ป้องกันความเย่อหยิ่งการมาโบสถ์ การมาฟังพระวจนะ การอยู่ภายใต้การเจิม อยู่ภายใต้ผู้รับใช้พระเจ้า ผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้ง จะทำให้เราเป็นคนที่ทอมใจ จะเป็นคนที่ไม่เย่อหยิ่ง จะทำให้เราเป็นคนที่ถูกยกชูขึ้นได้พระเจ้าไม่ได้ออกแบบเรื่องนี้มาเพื่อที่จะมาทำให้เราถูกครอบงำหรือควบคุม แต่พระองค์ออกแบบเรื่องนี้มาเพื่อที่จะช่วยให้คนของพระเจ้าเจริญรุ่งเรือง ให้เติบโตให้เข้มแข็งเป็นนักรบเป็นคนที่เจริญขึ้นสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง อย่าเข้าใจพระเจ้าผิดนะคะ พระเจ้าทำถูกต้อง เชื่อไหมว่าพระเจ้าถูกต้องที่สุด พระเจ้าออกแบบมาดีที่สุด พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งดีนักแลแต่ที่มันเสียหายก็เพราะมนุษย์ไม่ได้อยู่ในกติกาไม่ได้เชื่อฟังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในพระคำของพระเจ้าในสดุดี 119 ข้อ 66 ขอให้คุณสมจิตอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอทรงสอนวิจารณญาณและความรู้แก่ข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เชื่อถือพระบัญญัติของพระองค์
พูดอีกในหนึ่งก็คือว่าสอนข้าพงว่าจะพูดอย่างไรเมื่อไหร่จะทำอะไร หรือการที่เราดำเนินชีวิตอยู่กับพระเจ้าการตัดสินใจเราจำเป็นจะต้องให้พระเจ้าสร้างเราได้สอนเราได้ ขอให้เราเป็นผู้เชื่อที่มีใจถ่อมที่อยู่ในการทรงนำอยู่ในการดูแลของพระเจ้าถ้าเราเข้าสู่คริสตจักรหมายความว่าเรายอมให้พระเจ้าปกครอง นะคะ เรายอมเชื่อฟังแล้วก็อยู่ในกติกาอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้าหลายคนทีเดียวนะคะเมื่อย้ายไปอยู่ประเทศอื่นเราก็ต้องฟังกฎหมายประเทศนั้นๆเมื่อเราต้อนรับพระเยซูเรากำลังย้ายเข้ามาสู่อาณาจักรแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินของพระเจ้ามีถ้อยคำมีกฎหมายมีกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าคริสตจักรเมื่อเรานมัสการบ่งบอกว่าเรายอมอยู่ใต้อาณาจักรของพระเจ้าบ่งบอกว่าเรายอมให้พระเจ้าปกครองเราบ่งบอกว่าเราต้องการพระเจ้าที่จะพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือเรา นะคะ ขอพระเจ้าช่วยพี่น้องนะคะที่เราจะไม่เข้าใจพระเจ้าผิดว่าพระเจ้านะคะทำไม จะต้องให้เราเข้าคริสตจักรทำไมเราจะต้องเข้าโบสถ์ทำไมเราจะต้องสัตย์ซื่อในเรื่องนี้ก็ต้องไปถามพระเจ้าเองนะคะพระเจ้าเองก็บอกยังไงก็เราก็เชื่อฟังง่ายๆและเราก็จะได้รับพระพรเพราะฉะนั้นการยึดพระคำการทำตามพระคำเป็นเหตุให้เรามีสิ่งใหม่ๆมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เราจะได้รับพระพรเมื่อเรายึดพระคำเพื่อตัวเราเองทุกครั้งที่เราทำตามพระคำทำตามการที่พระเจ้าแนะนำบอกเราเนี่ยเรากำลังเรียกพระพรใหม่ๆเข้าสู่ชีวิตของเรา และไม่ใช่การทำลายการที่เราสัตย์ซื่อซื่อสัตย์ในวันสะบาโตเราก็ทำอย่างดียอดเยี่ยมเรากำลังมีนัดกับพระเจ้าเรากำลังให้ความสำคัญกับพระเจ้าเรากำลังเลือกที่จะให้พระเจ้าปกครองเราเรากำลังถ่อมใจอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้านั้นในคริสตจักรนะคะถ้าเราไม่ป่วยเราก็เข้ามาได้ถ้าเราป่วยเราก็มีอินเทอร์เน็ตมีกลุ่มไลน์เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าทุกคนคงจะปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราพระเจ้าสูงสุดพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าสมควรที่เราจะให้เกียรติ เอเมน และนี่คือการที่เราให้การปกครองของพระเจ้ามาเหนือชีวิตของผู้เชื่อนั่นคริสตจักรมีไว้เพื่อธรรมิกชนหรือลูกของพระเจ้า และคนที่เข้าคริสตจักรก็คือคนที่ถ่อมใจคนที่อยู่ภายใต้การเจิมอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้ายอมรับการออกแบบของพระเจ้ายอมรับโครงสร้างที่พระเจ้าสร้างออกแบบให้คนที่เป็นลูกของพระเจ้าจะต้องมีแบบนี้จะต้องเข้าคริสตจักรจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของประธานแบบนี้แบบนี้เราทำส่วนของเราพระเจ้าบอกว่าถ้าเราทำด้วยถ่อมใจด้วยความยำเกรงพระเจ้าเรานั่นแหละจะได้รับพระพรเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะคนที่ถ่อมใจเพราะว่าเขารู้ว่าเมื่อเขาถ่อมใจต่อคนของพระเจ้าหรือว่าต่อพระคำของพระเจ้าที่เราสอนที่เราเตือนคนของพระเจ้าเตือนเขาก็แสดงว่าพระเจ้ารักเขาพระเจ้าปกป้องเขาเขาไม่กล้าโกรธหรอกเพราะว่าอะไรกลัวพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานโอ้ฉันได้ยินคำนี้ปลดปล่อยมากนะรับพลังมากก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะบางคนนะคะผู้รับใช้พระเจ้าหรือหัวหน้าเซลล์หรือผู้ใหญ่เตือนนะคะเขาไปพูดลับหลังแล้วก็ไปพูดหาแนวร่วมให้คนอื่นเกลียดผู้รับใช้ เพราะนั้นอย่าทำเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณไม่รู้ความรักของพระเจ้ามากกว่าคุณที่คิดได้มากกว่าคุณที่เข้าใจเขาทำในส่วนของเขาหน้าที่ของเรานะคะเราก็ถ่อมใจแล้วเราก็จะได้ดิบได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับนะคะพระคำของพระเจ้าที่สอนเราให้คุณสมจิตอ่านลูกาบทที่4ข้อที่16
แล้วพระองค์เสด็จมาถึงเมืองนาซาเรตที่ซึ่งพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้น พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาในวันสะบาโตเช่นเคย และทรงยืนขึ้นเพื่อจะอ่านพระธรรม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่พระเยซูเป็นแบบอย่างพระองค์จะให้ความสำคัญกับการเข้าโบสถ์การสามัคคีธรรมกับพี่น้อง นะ ถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นโรคระบาดเราก็คัดกรองเพื่อคนอื่นนั่นแหละนะ พระเจ้าก็มีวิธีที่จะให้เราเข้าก็คือเข้าในกลุ่มนะคะก็มีแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรแต่เรายังเข้าในกลุ่มเรากำลังประกาศว่าเราเป็นคนเจ็บป่วยเราต้องระวัง นะคะเขามีเพื่ออะไรแต่ละกลุ่มก็ขอพระเจ้าช่วยสำหรับพระเยซูก็เป็นแบบอย่างในเรื่องนี้การเข้าไปในธรรมศาลาทุกวันสะบาโตพระองค์จะให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เกียรติพระคำของพระเจ้าหลักเกณฑ์หลักการของพระเจ้าเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเราแม้ว่าเราเจออุปสรรคปัญหาเราเจ็บป่วยเราก็จะได้รับการรักษาด้วย เอเมนให้คุณสมจิตอ่านมัทธิว 16:18 นะคะ
เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้
นี่คือพระวจนะคำของพระเจ้าที่ ให้เราเข้าใจนะคะว่าคริสตจักรสำคัญแต่เราไปดูอิสยาห์บทที่2ข้อ2ข้อ3ก็จะบอกว่าภูเขาของพระเจ้าจะมั่นคงภูเขาอย่างอื่นไม่ได้มั่นคงอันเชื่อทำไมมั่นคงคะเพราะว่าก่อนที่จะมีอะไรที่มันร้ายๆปะทุขึ้นมาในโลกใบนี้พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะมารับเจ้าสาวรับคริสตจักรใครที่เข้าโบสถ์ใครที่เชื่อฟังใครที่ให้ความสำคัญกับเรื่องฝ่ายวิญญาณพระเจ้าบอกว่าเราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เราจะถูกรับนอกนั้นจะถูกละนะคะ เราก็รู้ว่ามารซาตานจะเล่นงานขนาดไหนทุกอย่างมันจะพังลงแต่คริสตจักรของพระเจ้าจะไม่มีวันล่มสลายเพราะว่าพลังแห่งความตายหาได้ชนะคริสตเราให้เกียรติพระคำเราให้เกียรติพระวจนะเราให้เกียรติคริสตจักรถึงขนาดนั้นเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ออกแบบมาพระเจ้ามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราต้องเข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้า พิจารณาตามถ้อยคำอย่าไปพิจารณาตามที่เราสะดวกสบายหรือว่าตามที่เราต้องการตามเนื้อหนังของเรานะคะก็ขอพระเจ้าช่วยเพราะนั้นเราได้ยินข่าวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมว่าเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อต่างแต่ละประเทศก็ขู่จะทำลายด้วยนิวเคลียร์ประเทศอังกฤษก็เริ่มขู่อีกแล้วจะทำลายโลกทุกคนก็มีอาวุธที่ร้ายแรงนะอย่าบอกว่าจะไม่มีผลต่อมนุษย์ในโลกนี้มีค่ะ ขนาดเราเจอโรคระบาดหลายคนก็ยังทำมาหาเลี้ยงชีพก็ยากลำบากเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอนิวเคลียร์ล่ะ มันจะเป็นยังไงเขาบอกว่า 5,000 ล้านคนเนี่ยนะคะจะอดอยากนะคะก็จะตายไปแล้วก็ถ้านิวเคลียร์เกิดขึ้นเนี่ย10 ปีที่เราจะต้องได้รับผลแผ่นดินก็มืดมัวนะฮะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะว่ามันถูกปกคลุมไปด้วย เขาเรียกว่าโลกถูกทำลายบรรยากาศถูกทำลายมันมีสารที่ทำลายผู้คนด้วยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องสนใจพระนิเวศสนใจสิ่งที่พระเจ้าตรัสพระเจ้าบอกว่าคริสตจักรจะไม่ถูกทำลายก็ให้เราเชื่อตามนั้นในอิสยาห์ก็บอกคนมากมายจะหลั่งไหลเข้าสู่คริสตจักรในยุคสุดท้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนมากมายรู้แล้วรู้รสชาติหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นพระสัญญาของพระเจ้าจะต้องเป็นจริงนะ ก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะว่าคุณสมจิตอ่านอีกครั้งหนึ่งมัทธิวบทที่16ข้อ18
เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้
ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอพระเจ้าให้ถ้อยคำที่ข้าพระองค์แบ่งปันนั้นเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าจะพูดกับพี่น้องขอพระเจ้าให้เขายึดถ้อยคำของพระเจ้าไว้เพื่อเขาที่จะไปดีมาดีแล้วก็ได้รับพระพร พระองค์เจ้าข้าถ้าบางคนยังไม่เชื่อในเรื่องนี้ขอพระเจ้าเปิดตาจิตตาใจตาฝ่ายวิญญาณให้เขารู้ว่าคริสตจักรมีเพื่อเขา และต้องการที่จะสร้างเขาต้องการที่จะให้เขาไปต่อต้องการที่จะให้เขาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ พระองค์ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะมาข่มเหงหรือว่ากดดันหรือว่ากดขี่ข่มเหงมนุษย์แต่พระองค์ออกแบบมาเพื่อที่จะเลือกสรรธรรมิกชนเพื่อที่จะได้รับการปกป้องได้รับการช่วยกู้ช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า สรรเสริญและขอบคุณพระองค์ขับไล่วิญญาณโกหกหลอกลวงขับไล่วิญญาณโกหกที่บอกว่าคริสตจักรไม่ได้ช่วยอะไรวันนี้พระคำของพระเจ้าเตือนเราพลังแห่งความตายหาได้ชัยชนะคริสตจักรแม้แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ให้ความสำคัญในการเข้านมัสการ ในธรรมศาลาแล้วก็ให้เกียรติสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้พระเจ้าอวยพรเราที่เราจะกระทำอย่างดียอดเยี่ยมให้เราเป็นคนที่ถ่อมใจ ถ่อมใจในแผนการแผนงานของพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้เป็นคนที่ถ่อมใจอยู่ในแผนการแผนงานของพระเจ้าก็จะไปดีมาดี และมารซาตานจะไม่สามารถที่จะทำลายชีวิตของเขาแม้ว่าเขาจะเจอภัยพิบัติเจอโรคระบาดเจอความเจ็บป่วยไม่ว่าจะเรื่องอะไร เขาจะผ่านได้ปัญหาทุกปัญหาเพราะว่าเขาอยู่ในเส้นทางที่ใช่ เขาจะไม่ถูกผูกมัดสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าเขาอยู่ในการที่เชื่อฟังแล้วก็อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ชาโลมชาโลมค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
อวยพรพี่น้องทุกท่าน
นอนครับ
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ พี่น้อง
และพี่น้องทุกคนนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคนปกป้องทุกคนค่ะ
เสริม